ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเป็นชายวัยกลางคนเต็มทีแล้วนะ <laughs> นะฮะ แต่ผู้ชายเนี่ยพอขึ้นเลข3นะ
ครับ ครับ
มันจะแบบมันจะมันกรุบกริบกรุบกริบหน่อยอ่ะนึกออกป่ะนึกออกป่ะนะผู้ชายอายุ30แล้วมันจะกรุบกริบกรุบกริบแบบมันแบบจริงๆมันจะเค็มๆมันมันจะ อะไรนะ กรอบนะกำลังกรอบนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครว่าผู้ชายอายุ30เหนียว
เออ
ขึ้นเลยขึ้นเลย พอเราเหลืออีกแป๊บเดียวเราจะไป4แล้วนะ
จะไปหลักสี่แล้วเหรอ
เราจะไปหลัก4แล้วเรารีบมากเลยตอนนี้นะครับอ่ะนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่พวกเราจะได้ร้องเพลงนี้ร่วมกันนะครับเป็นการอวยพรวันเกิดให้กับคชานะฮะในกิจกรรมวันนี้เนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์คชาพาเพลิน
ครับ
นะฮะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรกับคุณโมเมนะฮะ อาจจะเป็นการใบ้อะไรบางอย่างว่าหลังจากนี้เราจะได้ดูคลิปแต่งหน้าจากคชานะฮะ ต่อไปก็จะมาคชาก็จะมาพร้อมกับนะครับคลิปแนะนำรองพื้นนะฮะ
วันนี้นะครับคชาจะพามาแนะนำ makeup ที่
ได้
วันนี้ไม่ออกงานนะฮะมาดู makeup กันดีกว่าว่าใช้อะไรกันบ้าง
เอาดิ เอาละครับตอนนี้เทียนพร้อมแล้วครับพวกเราครับร้องเพลงนี้ร่วมกันนะฮะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ปีนี้เราไม่มีคนเป็นตัวแทนอวยพรเหรอครับใครดีครับ แม่มาโอเค แม่มาครับแม่ซีนแม่แล้วครับซีนแม่แล้วครับซีนแม่เข้าครับ
เอาแม่กับนาย
เข้าครับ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  ครบรอบ27 ปีของลูกชาย เลข27 ปีนี้ดีจริงๆนะฮะมามีอะไรจะอวยพรลูกชายคนนี้ครับเชิญครับ
ขอให้ลูก อันดับแรกสุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานรุ่งเรือง
ทำไม สะดุ้งสะดุ้ง
แตะแรงอ่ะ
แต่เลย
ดีที่สุดก็คือ เป็นคนดี เนาะดูแลซึ่งกันและกันรักลูกมาก
หอมอีกทีครับแม่เมื่อกี้หอมหมวกปิวเลยครับหอมหมวกปิวฮะอีกทีเนี้ย1 2 3เอ มา คืนสิคืนสิคืนเดี๋ยวคืนสิ นะฮะ ไม่ทันไม่ทัน นะฮะ ได้เหรอ อ๋อเอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วพวกเราพร้อมกันว่า Happy birthday to you นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะมีอะไรจะขอบคุณอย่างเป็นทางการบ้างเพราะว่า เราก็เต็มที่กันมาทุกปีแบบนี้
ขอบคุณนะฮะผม ไม่รู้จะ ประดิษฐ์หรือคิดคำพูดอะไรใหม่ๆมาดีเพราะสุดท้ายแล้วก็คืออยากจะพูดขอบคุณครับตลอด6 ปีที่ผ่านมานี่เป็นปีที่6ครับซึ่ง มันก็ ถ้าจะบอกว่านานไหมมันก็นานหรือจะบอกว่าไม่นานไหมมันก็ไม่นานมันบอกได้ทั้งสองอย่างครับ ซึ่งผมไม่ได้ไปมองอะไรตรงนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่มีความสุขครับทุกๆปีที่ ได้เจอแฟนๆนะฮะในงานนี้หรืองานต่างๆที่เราเจอกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับที่ยังสนับสนุนนะฮะผมอยู่นะครับทำให้ผมได้มี เป็นส่วนหนึ่งฮะแฟนๆคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้มีผลงานใหม่ๆ ออกมา ให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับได้มีโอกาสใหม่ๆที่แบบเข้ามาให้ผมได้ไขว่คว้าไว้อยู่เรื่อยๆครับคุณคือส่วนหนึ่งในนั้นครับก็ ขอบคุณครับ
คชานะครับนะฮะ และแน่นอนครับเราจะกลับมาพร้อมกับการสรุปผลคะแนนซึ่งเดี๋ยวให้คชาเป็นผู้ประกาศเองนะครับนะฮะ ทีมที่ได้ที่หนึ่งประกาศทีมเดียวไปเลย